ก็มีหลายคนมากๆเลยนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับว่าร้านพี่ซีอยู่ตรงไหนครับไปอย่างไรครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางง่ายๆเลยนะครับที่จะทําให้ทุกคนนะครับมายัางร้านซีจัดให้กันง่ายๆแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับโดยพิมพ์คําค้นหาที่ Google นะครับว่าร้านตัดผมชายแฟชั Fashion, intage, ่นวินเทจซีจัดให้นะครับ แล้วก็มายังตามพิกัดนะครับใน Google Map ได้เลยนะครับซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะนำพาทุกคนนะครับถึงยังหน้ารา้านของซอีอย่างแน่นอนครับหรือทุกคนสามารถโทรมานัดจองคิวได้ล่วงหน้านะครับที่เบอร์โทร087 205 3861และอีกหนึ่งเบอร์นะครับคือเบอร์093 745 4916นะครับคุณมาถึงแล้ว ร้าน4จัดให้นะครับเป็นร้านสไตล์แฟชั่นวินเทจสามารถตัดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับแล้วพบกันที่ร้านนะครั me Me, no, no, no. I've never seen anybody do nothing Do you, before? So come on and say Move for move for move for Yeah, yeah, yeah I'm just gonna see If I can get you baby So I say Dance for me, dance for me, dance for me No, no Say, dance for me, dance for me, dance for me No, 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 no. I've never seen anybody do nothing Do you, before? So come on and say Move for move for move for Yeah, yeah, yeah And the time, see If I need you, yeah Please baby So I say Dance for me, dance for me, dance for me